กะปิ กะปิเวียดนาม กินกับบักม่วง อืม อืม ดุดัน อืม แซ่บ อืม บักม่วงส้มดีดี อืม อืม บักม่วงกรอบดี พอดีเป๊ะเลย เนี่ย กินกับบักม่วง
おやすみ。
พอดีแฮงเข้ากันคัก อืม แซ่บแฮง อืม ส้ม อืม โอ้ยจะเป็นแซ่บหลายเนี่ยกินกับบักม่วงแซ่บแฮง อืม อืม พี่น้อง แซ่บหลาย อืม เป๊ะ เป๊ะแฮง บักม่วง บักม่วงส้ม กรอบๆกินกับกะปิโอ้ยจะมันเข้ากันแฮง อืมอืม แซ่บ บ่เค็มคัก ไผมักกินแต่กะปิ แต่ว่า บ่มักรสเหม็นมันของมันของกะปิอ่ะ อืม มันเหม็น กะปิไทยอ่ะ
い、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 バラバラ。
มันเหม็นแล้วก็เค็มแฮง เห็นบ่ กินตัวนี้แทนเลยจ้ะ มันบ่เหม็นแฮง
強い
เหม็นน้อย เค็มบ่ส่ำกะปิไทยอ่ะ นัว นัวแบบนึง โอ้ขอแซ่บ ขอให้บักม่วงกะปิแห้ง อืม บ่เป็นหยัง เราแต่เคยกิน
やめてください。
หัวแต่เคยกินกะปิอืมอันเนี้ย ก็ม่วง มากันกินอันนี้มันเค็ม เค็มอะไรก็ทนกินเนาะมัก มัก มักรสมัน มักความเหม็นมัน
怪獣さん寝てよ。
พอมาเจอตัวนี้อืม นะ
怪獣さん元気分かったから寝て。
ตัวตัวตัว ตัวหลายมันเค็ม ตัวหลายเค็มหลาย
分かった分かった、寝て寝て。
ครับ
あ、分かった分かった、寝て。
อืมแซ่บแฮง
寝てください。
อืม บักม่วง กรอบดีดี กรอบผักกรอบแน่ อืม ปลาหมึกอืมพี่น้อง ให้บอกลินดิ เข้ากันแห้ง
怪獣
เดี๋ยวตำหลายมันเค็มตำหน่อยๆพอ
ライオンさんです。
ตำประมาณเนี่ยตำซ้ำเนี่ยอ๋อ
ライオンはミルク大好き。ライオン
บักม่วงกัน
ライオン。
สมดีดิ อืม สมแห้ง บักม่วงกับบ่ค่อยแพงหรอก สามหน่วย พันหนึ่ง สองร้อยสี่สิบบาท สามหน่วย มันก็แพงอยู่แหละแต่ปกติมันแพงกว่านี้ ก็เลยว่าบ่ค่อยแพง ปกติสามหน่วยพันสี่ อีกร้านหนึ่งอ่ะ หัวแม่หูจักร้านนี่ มันถือ บ่ไกลบ้านปั๊ม ขับรถไปแป๊บเดียว อืม ค่ะ บักม่วงน้ำดอกไม้อืม อ่ะ กรอบดีสิพี่น้อง มันก็แซ่บแฮง แซ่บทุกคำ แซ่บค่ะ อืม เป๊ะ เป๊ะแฮง ไม่ต้องมานั่งเฮ็ดน้ำจิ้มให้เสียเวลา กระปุกเดียว เอาอยู่ เดือนเมษาเนี่ย น้าพี่เตย น้าพี่เตยพาแซ่บแบบสิมีบักม่วงน้ำดอกไม้ เฮิม กินกับกะปิอันนี้คือสิแซ่บแฮง น้ำดอกไม้เฮิมมันสิบ่ส้มหลาย ความส้มมันสิ drop ลงมา มันสิกรอบ ถ้าเอามีดสับนี่แตกเปาะเลยอุ้ยแซ่บ อืม เอ้ย เบิดอ่ะ ครับครับน้อง อันนั้นดาวเลย อันนี้ ชิดซ้ายชิดซ้ายไปเลย อันนี้ชนะเลิศ แซ่บแฮงแซ่บอีหลีบอกต่อบอกต่อบอกต่อจ้ะ